สวัสดีครับ วันนี้สวนผักวังน้ำเขียวเรา จะพามาดูแมลงตอนเย็นนะครับ มาตามผมมา ว่าจะมีแมลงไหม ดูนะ มามาดู นี่ อันนี้ผักเริ่มปลูกใหม่ ยังก็ยังไม่โตเท่าไหร่ ตัวที่โตเรามาดูแมลงกัน ว่ามีไหม ดูเนี่ยผัก ผักสวยๆเลยนะครับเนี่ยวันเนี้ย เนี่ยตอนเย็นๆเราก็มาสำรวจมาเช็คผักเราเป็นอะไรมั่ง หน้าร้อนเนี่ย ผักเขาจะมีปัญหานิดนึง แต่ว่าเราคอยรดน้ำเขาตอนเที่ยง ตอนเย็นให้เขาชุ่มน้ำแต่ไม่แฉะนะครับ รดผัก ต้นเขาสวยๆ อีกยี่สิบวันก็จะตัดได้แล้วเนี่ย ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ มีไม่เยอะนะครับ มีได้อยู่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย ประมาณร้อยโลได้ครับ ไม่เยอะ ก็สั่งจองกันเข้ามานะครับ เนี่ย วันนี้เรามาดูกัน สวยๆครับกรอบๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาทำมาดูใหม่